แต่ตอนนี้หนาวมากเลย เมื่อกี้ก็ลงไปหย่อมนึงนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับผมเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะฮะ เนื่องจากเต็นท์ได้ปลิวไปแล้วฮะ
ลุงพล รู้สึกไอ้เหี้ย
สวัสดีครับผม วันนี้พวกเรา FriendsDay นะครับผม มากันแบบยกใหญ่เลยนะฮะ อยู่ที่เขื่อนพระปรงนะครับผม ตอนนี้ลิ้นก็เริ่มรัวแล้ว เราได้เผาหัวไปแล้วนะฮะ ก็คุณจะนั่งหัวเราะกันอย่างเดียวเลยฮะ เมื่อกี้เขาก็ไปสูบกัญชามาแล้วนะ เราไม่สามารถที่จะแพนกล้องไปข้างหลังได้นะครับผม เนื่องจากมีกัญชาตั้งอยู่นะฮะ
เสร็จครับ
ใช่ไหม กัญชาหรือควัน ไม่ตบมุกเลย ไม่มีใครตบมุกกับผมเลยนะฮะผม
ควันหมูย่างครับพี่ชายควันหมูย่างครับ
โอเค ตอนนี้ก็มากันยกใหญ่เลยนะฮะ มากันที่เขื่อนพระปรงจังหวัดสระแก้วนะฮะ บ้านผมเองนะครับผม
ไม่เห็นพี่อ้วนป่ะ
ใครอยากมาก็สามารถ search ดูก่อนได้นะฮะ ผมก็มากับทรงผมที่แปลกใหม่นะฮะ โฮเซนนะผม ก็หัวหน้าโฮเซนอ่ะ วันนี้ก็มีหมู มีอะไรมาย่างมากมายนะฮะ
แขวนเนอะ
เดี๋ยวเราก็จะพามาดูที่พักพิงของเราก่อนนะฮะ นี่ก็คือ จุดกางเต็นท์ของเรานะครับผม เขาบอกว่า ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองลมจะแรงมากเลยนะครับ ก็ หาอะไรมาปักหมุดเต็นท์ให้ดีนะครับผม ไม่งั้นเต็นท์เราจะปลิวไปเลยนะฮะ เสียค่าที่ไปก็ร้อยหนึ่งนะครับผม ก็จะมีบ้านเช่าอยู่ข้างหลังนี่ใกล้ๆเราเลยนะฮะ เราจะพาวนดูครับผม นี่ก็จะเป็นบ้านเช่านะฮะ ถ้าใครอยากจะมาเช่าได้นะครับ เขาจะมีน้ำไฟให้เลยนะฮะ น้ำไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ว่ามันมีเขื่อนอยู่ข้างหน้านะครับ รายการเราก็แปลกนะครับผม ชอบเปิดตอนที่เรามาถึงแล้วนะฮะ ตอนจะมานี่เราไม่เปิดกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตแล้วก็จะถ่ายให้ดูนะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วนะฮะ เราก็จะมาโดดน้ำกันนะฮะ หรือไม่ก็อาบน้ำนะครับผม ชวนเพื่อนๆแล้วนะฮะ ก็ไม่มีใครมานะครับผม เดี๋ยวผมจะไปโซโล่เดี่ยวเลยฮะ โอเคครับผม ก็ถอดเสื้อผ้าอีกแล้วนะฮะ เราจะพาทุกคนไปเลยนะฮะ ขอไปฉายนะครับ อ่า มาเลยครับ ตามผมมาเลยนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ได้ที่ลงแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้หนาวมากเลย เมื่อกี้ก็ลงไปหย่อมนึงนะฮะ แต่ว่ามันติดหินนะครับผม เราเลยต้องย้ายมาอีกที่หนึ่งครับ ตอนนี้เพื่อนๆเราก็มาให้กำลังใจมากเลยนะฮะ ชวนเพื่อนโดดก็ไม่มีใครมาโดดนะ
สู้ๆครับ
ไม่ไหวครับ
ผมจะลงไปเรื่อยนะฮะ เนื่องจากว่ามันไม่มีที่โดดแล้วครับผม โอเค ตามมาเลย
ไม่หัว ไม่ตาม ไม่ตามว่า
ห้องตายเฮียน้ำลึกแล้ว
ตอนนี้ลึกแล้วนะฮะ เห็นไหมครับผมทุกคน ผมได้พาทุกคนมาแล้วนะฮะ มันคือการอาบน้ำสำหรับตอนเที่ยงคืนประมาณตีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผมหวาดระแวงมากเลยนะฮะ
<laughs>
ผมอยากจะแบกอยู่เลยนะ เฮีย ต้องโดดเลยเหรอ เออเอาถือไฟถือไฟ
ม้วนม้วนม้วน
ต้องถือไฟแล้ว
ขางเกงกูยาวไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเค ผมจะตีลังกาให้คนดูนะฮะ หัวผมจะปากไหมเนี่ยโอเคหนึ่งสองสาม
วู้เหี้ยอะไร
โอ้หนาว
วู
เฮีย้เอ้ย เนี่ยฮะก็คือการละเล่นแบบ ที่คือตีหนึ่งนะครับอากาศหนาวๆอย่างนี้นะฮะ นี่คือการโดดน้ำของเราแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับผมเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะฮะ เนื่องจากเต็นท์ได้ปลิวไปแล้วฮะ เต็นท์ปลิวนะครับผม โอ้พระเจ้า ลมแรงมาก เต็นท์ปลิวนะครับผม ตอนนี้เราจะนอนแล้ว แต่ว่าเต็นท์ปลิวนะฮะนี่เป็นไงบ้างฮะเต็นท์นี้
แจ๋วครับ
เต็นท์นี้อยู่ดีไหมครับมั่นคงใช่ไหมครับ
มั่นคงครับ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 
เต็นท์ผมนี่ปลิวไปเลยนะฮะ เต็นท์นี้เป็นไงบ้างครับเต็นท์นี้ครับ โอ้เต็นท์นี้โหผ้าห่มครบเลยนะฮะ อะไรมันจะสบายขนาดนี้ครับ ถุงนอนเหรอใช่ครับ
เตรียมนอนนะครับทุกคน
โห ถุงนอนครับผม ตอนนี้เราก็จะเปิด The Shock ฟังนะฮะก่อนนอนนะฮะ
เตรียมนอนครับ
พี่แมนว่าไงฮะพี่แมน
จะเปิดให้
พี่แมนคนนี้เคยอยู่ใน FriendsDay อี พี สามนะฮะ
ครับผมคนที่กระโดดถีบ ลงเป็นเดย์ครับผม
นี่ก็คือน้องโดมนะฮะ
ครับ
น้องแบงค์น้องแบงค์อยู่ไหนฮะน้องแบงค์นี่น้องแบงค์ อะถ่ายใคร
ผมนิวสกินครับผม
นี่นิวสกินครับ มีช่องทางการติดตามนะฮะ
ไม่มีครับ
ใช่
เฟซบุ๊กไงเฟซบุ๊ก
นิวธนกรครับ
นี่
ติดตามได้
จัดไป ในค่ำคืนนี้นะฮะก็เต็นท์ปลิวไปเมื่อกี้เพิ่งไปเก็บมานะฮะก็เราก็จะนอนกันแล้ว สำหรับวันนี้ก็ฝันดีครับ เพื่อนๆฝากฝันดีด้วยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อตีห้ามีคนโดดน้ำด้วยนะฮะ
ครับผม
ใครโดดน้ำครับ
ผมเองครับผม
คิดยังไงถึงโดดครับ
หลอนครับเมื่อเช้าตื่นมาก็หนักมาหน่อยเมื่อคืนวิ่งโดดน้ำตอนตีห้า
อากาศดีมากเลยนะฮะตอนนี้
สดๆครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วนะฮะ ก็ดูบรรยากาศรอบๆเลยครับ สุดครับ สวยมาก อากาศตอนนี้ก็เย็นสบายนะฮะ มีก่อกองไฟกันนิดหน่อย ก็ย้ายมาตรงเขื่อนนะฮะ เขื่อนนี้ก็ใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าใครอยากมาก็อย่างที่บอกครับผม ล็อก จี พี เอส มาเลย ขนาดคนสระแก้วยังหลงเลยนะฮะ เมื่อวานนะฮะ
เดี๋ยวพูดเลยอายเขาไม่ใช่แก้วก็ได้วะ
อย่าพูดถึงอายเขา โอเค ก็ขอรับลมชมวิวไปก่อนนะฮะ เราก็ insert ให้ดูนะฮะ รายการของเรามีแต่ insert นี่แหละฮะ ไม่รู้จะพูดอะไรครับผม
นิสัยดีดีสุดแล้ว
โอเคครับผม แล้วเจอกัน สวัสดีครับผม ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเลยนะฮะ มีคนหลับอยู่ในเต็นท์นะครับผม เต็นท์อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ตอนนี้ ตื่นมาแล้วนะครับ รอบหนึ่ง แต่มันกลับไปหลับอีกนะฮะ เดี๋ยวมันจะโดนเราทำอะไรครับ
เทียนแก้ครับผม
เราจะจุดเทียนแกล้งมันเลยนะฮะ เราจะพาไปเลยครับผม มาแล้วฮะ มันอยู่เต็นท์นู้นนะฮะ เต็นท์ลายทหารครับผม นี่ครับ เหยื่อของเรา ไม่รู้สึกอะ
ลุงพล ลุงพลเดินสองร้อย
อุ้ย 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 ไม่รู้สึกอะ อุ้ย อุ้ย
หลับลึกจริงครับผมเต็มมือครับ
เต็มมือครับ
เดี๋ยวผม
เอาตรงผม
ขอรออีกสักรอบครับผม
เอาตรงผมเอาตรงผม
พูดเสียงดังขนาดนี้ยังไม่ตื่นเลยนะ
ไม่ตื่นครับ
หลับลึกจริงครับ เฮ้ยจังหวะนี้หลับลึกครับ ปล่อยแม่งไว้ดิเรากลับบ้านแม่ง
ครับ เดี๋ยวผมหนีมาก่อนครับทุกคน
นี่นะครับ เมื่อกี้เราปลุกด้วยเทียนแล้วไม่ตื่นนะฮะ เราก็แผนสองนะฮะ รถมอเตอร์ไซค์ของเราก็มาถึงแล้วนะฮะ มาดูว่าจะตื่นไหมฮะเอ้ยตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วใช่ไหมครับ โอ้ เอาเทียนก็ไม่ตื่นเฮ้ยนี่
สอง
โคตรไมอามี่อ่ะ อามี่จริงอ่ะ
มึงเยี่ยมแล้วเฮ้ย
เอ๊ะ
เร็ว
สวัสดีมิตรรักแฟนวินทุกท่านนะ ที่มาชมกันวันนี้ ก็ผมจะไม่ลาออกนะฮะ ผมจะอยู่ต่ออีกสักสิบปีนะฮะ
นี่พี่เหี้ยอะไร
อันนี้มายัง
ก็ช้า
กีตาร์ของเราก็สายขาดไปแล้วนะฮะเส้นหนึ่งฮะ เพราะอยากมาหา
มาเพื่อจะถามไทย
เราอาจจะร้องไม่เพอเหมือนใครๆนะฮะ
ว่าเป็นยังไง
ขึ้นเลยนะเปิดเลยนะ
เธอยืนโบกมืออยู่ฝั่งถนนยังจำวันที่
มึงไม่ร้องไอ้ชง
ไม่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 
ขึ้นมาขึ้นมาไอ้เหี้ย
น่าจะเหนียว
ชงต้องร้องด้วย มึงอะร้องเพราะที่สุดแล้ว
เสียง
ก็ไม่นี่
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา เธอบอกแต่บ่นว่าไม่นะนะเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้วเนาะ เวลาที่ถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วเนาะ วันที่รอคอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอที อากาศเริ่มเปลี่ยนคิดเป็นที่วันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า